โกลอฟกิ้น พิจารณาหวนคืนสังเวียน หลังศึก World Boxing Championship ประสบความสำเร็จ โดยล่าสุดก็มีเรื่องให้ฉลองมากมายสำหรับทางเกนนาดี้โกลอฟกิ้น หลังจบศึก World Boxing Championship ครั้งแรกที่จัดขึ้นที่ เอ็ม แอนด์ เอส Bank Arena ในเมืองลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษ ทัวร์นาเมนต์นี้ถือเป็นครั้งแรกของทาง World Boxing นับตั้งแต่เข้ามารับช่วงดูแลวงการกีฬามวยสากลสมัครเล่น ต่อจากไอบาซึ่งทำให้ชื่อเสียงของกีฬามวยเสื่อมถอยลงไปอย่างมาก ถึงขั้นที่คณะกรรมการโอลิมปิกสากล ไอ โอ ซี ตัดสินใจถอดกีฬามวยออกจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ลอสแองเจลิส ซึ่งองค์กร World Boxing ภายใต้การนำของบอริส ฟานเดอร์ฟอร์สเข้ามารับผิดชอบตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม และแต่งตั้งให้ทริปเปิลจี เกนนาดี้ โกลอฟกิ้น ให้ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการโอลิมปิก โดยมีเป้าหมายเพื่อผลักดันให้มวยกลับคืนสู่การแข่งขันโอลิมปิก และคงอยู่ต่อไปในอนาคต ภารกิจนี้ประสบความสำเร็จเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า มวยสมัครเล่น หรือในชื่อใหม่ มวยสไตล์โอลิมปิก ได้รับการยืนยันว่าจะถูกบรรจุในกีฬาโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบแปด ที่ลอสแอนเจลิส โกลอฟกิ้น เข้าร่วมชมทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครั้งแรกที่ World Boxing เป็นผู้จัด และให้สัมภาษณ์กับทาง Boxing Scene หลังจากวันที่คาซัคสถานและองค์กรคว้าผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งเขาได้กล่าวว่ามันยอดเยี่ยมมากการแข่งขันสูสีกันทุกไฟต์ ผมตื่นเต้นจริงๆ ทุกคนมีความสุข ไม่ใช่แค่ผม แต่ทั้งทีมก็มีความสุข แฟนมวยก็มีความสุข เพราะนี่คือสิ่งที่พวกเขารัก โกลอฟกิ้นกล่าว สำหรับทางเกนนาดี้ โกลอฟกิ้น เขาเป็นอดีตแชมป์โลกในรุ่นมิดเดิลเวทที่ครองบัลลังก์มายาวนานไม่ได้ขึ้นชกอีกเลย ตั้งแต่แพ้ให้กับทางซาอูลคาเนโร อัลวาเรสเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนี้เขาอายุ สี่สิบสาม ปี หลายคนเชื่อว่าเขาแขวนนวมไปแล้ว แต่ก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน เกนนาดี้ โกลอฟกิ้น เผยกับผู้สื่อข่าวว่าเขายังอยากชกมวยอีกสักครั้งหลังจากได้เห็นเพื่อนร่วมชาติทั้งชายและหญิงประสบความสำเร็จในศึกชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ เกนนาดี้ โกลอฟกิ้นยอมรับว่าเริ่มรู้สึกคันกำปั้นขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งเขาได้กล่าวว่าใช่ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ โกลอฟกิ้นตอบเมื่อถูกถามถึงการหวนคืนสังเวียน ผมรู้สึกถึงอารมณ์เก่าๆกลับมาแล้ว ส่วนคำถามที่เขาถูกถามว่าแล้วจะเป็นเมื่อไหร่และจะเจอกับใคร ทางเกนนาดี้ โกลอฟกิ้นเขาก็ได้กล่าวว่านั่นคือความลับของผม ทริปเปิลจี เกนนาดี้ โกลอฟกิ้นกล่าวทิ้งท้ายนั่นเอง